สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่หนึ่งการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์นะครับกับทางด้าน แอปหมากฮอสขั้นเทพนะครับหากใครอยากเล่นก็ ไปดาวน์โหลดได้ที่ Play Store นะครับ สำหรับแอปหมากฮอสขั้นเทพ <coughs> เป็นหมากฮอสไทยเรานะครับ ไทย Checker นะครับหรือว่าไทยหมากฮอสไทย เจอคู่แข่งเล่นมาตรฐานตัดเจ็ด ตัวนี้ก็น่าจะขึ้นผมขึ้นดาวเหนือนะครับดาวเหนือสู้กับมาตรฐาน เป็นสามตัวเรียงรูป ดาวเหนือ เขาขึ้นมาทรงนี้ ชี้ออกไปมีสิทธิ์ได้ร่มนะครับถ้าเดินทรงนี้มีสิทธิ์โดนร่มได้ ผิดตรง สามเอ็ดยี่สิบหกนี่แหละ เดี๋ยวคอยดูว่าเขาจะยกอะไร ถ้ายกสามสิบยี่สิบห้านี่โดนร่มนะครับ หากใครไม่รู้ว่าจะร่มยังไงสมมติว่าเขาเดินสามสิบยี่สิบห้า หากใครไม่รู้ว่าจะร่มยังไง ส่งคำถามเข้ามาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับว่าถ้าเดินสามสิบยี่สิบห้าจะโดนร่มแบบไหนอะไรเงี้ย เขียนมาได้เลยนะครับสำหรับท่านที่ไม่ดูไม่ออกนะครับ ว่าคว่ำจะโดนร่มได้ยังไง ถ้ายกสามสิบยี่สิบห้าเนาะ แต่ว่าพอดีคู่แข่งไม่ได้เดินนะครับคู่แข่งไม่ได้เดิน เดี๋ยวผมจะทำคลิปสั้นตอบคำถามให้นะครับ หากใครไม่รู้ จากภาพเมื่อสักครู่นี้นะครับ ถ้าคู่แข่งเดินสามสิบยี่สิบห้าจะโดนร่มแบบไหนเขียนคำถามมาแบบนี้เลยนะครับ เกมแรกเหมือนกัน บางคนดูร่มไม่เป็นดูร่มไม่ออกวิธีการทิ้งร่ม ก็จะดูไม่ออกนะครับแต่ถ้าคนไหนเขาทิ้งร่มบ่อยๆเขาดูออกแป๊บเดียวก็ดูออกนะครับ เอาละครับคู่แข่งมาแล้วแต่คู่แข่งคนนี้เขาดูออกนะ เขาเลยเดินให้ผมกินฟรีไปตรงไปตกหมายเลขยี่สิบนะครับ ไม่งั้นเขาจะโดนเขาเลยเขาดูออกเขาเลยต้องทำแบบนี้นะครับคู่แข่งคนนี้นะแสดงว่าเขารู้ว่าเขาจะโดนร่มนะครับ เขาก็เลยต้องทำเดินให้กินฟรีๆ มานี่ครับขึ้นไปก็ ลงไปเข้าฮอตเลย อ่ะคู่แข่งยอมแพ้แล้วนะครับ เกมดำเนินไปยาก กระดานที่สองแผ่นที่สองแผ่นที่สอง ขึ้นไปครับผม ขึ้นมาทรงนี้ก็ ไปนี่ก่อน ถ้ามานี่ก็ไปทรงนี้นะครับ ถ้าเขาเดินหกมาสิบยี่สิบสี่สิบเก้าเลยนะครับ แต่ถ้าเขาเดินเจ็ดมาสิบให้ยกยี่สิบหกยี่สิบสามนะครับ จะต่างกันนะ ถ้าเขาออกแนวห้าแต้มผมจะเดินยี่สิบสี่สิบเก้า พุ่งขึ้นไปกดดันให้เขาเล่นยากๆนะครับ แต่ถ้าเขาออกเป็นทรงดาวผมจะเดิน ยี่สิบหก ยี่สิบสาม จะเดินต่างกันตรงนี้นะครับ อันนี้เทคนิคนิดๆหน่อยๆเนาะสำหรับไว้รองรับแต่ละแต่ละโจทย์ที่เราจะเจอนะครับ แต่ถ้าใครไม่ทำตามก็ไม่เป็นไรครับเอาแต่ที่ท่านถนัดก็ได้ ท่านจะเดินทรงทรงเดียวรับทั้ง ห้าแต้มรับทั้งสามเหลี่ยมเลยก็ได้นะครับ โอเค ขึ้นไป ไปนี่ครับ แต่ผมใช้คนละแบบในการรับ ห้าแต้มผมก็จะเดินอีกทรงหนึ่งแต่ถ้ารับทรงดาว หรือว่าสามตัวเรียงทรงดาวผมก็จะ รับด้วยอีกทรงหนึ่งนะครับ แต่เป็นต้นแบบก็คือเป็นมาตรฐานทั้งคู่นะครับ โอเค ตัวนี้ขึ้นไป ยกนี่ มานี่ ขึ้นไปนี่น่าจะกักอยู่พอดีนะผมว่าเนี่ย อ่านะครับคู่แข่งยอมแพ้ครับ เพราะไล่ไล่ตัวเดินแล้วมันโดนโดนบล็อกพอดีทั้งคู่นะครับ มาดูคู่ที่สองครับผมคู่ที่สอง เราได้เป็นฝั่งเดินก่อน ก่อนเลยนะครับโอเค โจรมาแล้วนี่โจรยิ่งดีเลยครับเจอโจรนี่ยิ่งชอบเลย เข้ามุมมับนั่นแหละครับ เข้ามุมไปเลยมานี่ปุ๊บ ยี่สิบห้ายี่สิบห้าก็พอนะทีนี้อย่าเพิ่งเดินยิบ ไปยี่สิบสองนะครับ ให้มานี่ก่อนมีคนถามว่าทำไมต้องไม่เดินรอรอให้เขาต่อเหรอกันนะ ถึงเราเดินไปเขาเขาก็ต่อได้เหมือนเดิมครับ <laughs> ถึงเดินไปเขาก็ต่อได้เหมือนเดิมนะครับ โอเค มีบางคนคอมเมนต์เข้ามาในช่อง YouTube นะครับ ทำไมต้องไม่เดินยี่สิบห้า ยี่สิบสอง วิธีรับของโจรรอให้เขาต่อเลยว่างั้น ผมก็เลยอยากจะบอกว่าถึงเรา เดินไปยี่สิบห้า ยี่สิบสองเขาก็ต่อได้อยู่ดีเพราะมันมีตัวหนึ่งอยู่ยี่สิบอยู่สิบแปดอยู่แล้วนะครับ โอเคเนาะนะครับ ส่วนท่านจะทำตามหรือเปล่าไม่ทำตามก็ไม่เป็นไรครับ ขึ้นไปต่อตัดข้างทรงนี้ขึ้นมา เบียดขึ้นไป ขึ้นมานี่ แทรกกินเข้าไป เราตวัด สิบเก้า สิบห้านะครับผมตัวนี้ กินยาวๆไปเลย ทะลุเข้าฮอตไป ขึ้นมานี่ ลงไปเข้าฮอตครับผม ลงไปนี่ มานี่ ไปครับ ลงมาเข้าฮอต ยี่สิบเจ็ดนั่นแหละ เข้าไปเข้าฮอตไม่ได้นะครับเข้าฮอตโดนฆ่าเข้าได้แต่โดนฆ่าไม่ใช่เข้าฮอตไม่ได้ เข้าได้แต่โดนฆ่าต้องบอกอย่างนี้ สลับฟันปลา เพื่อบีบให้เขาเข้าฮอตไม่งั้นเขาจะโดนกิน จากนั้นเราก็เช็คเมท <laughs> ภาษาหมากรุกเขาเรียกเช็คเมทนะ โอเคครับ โอเคครับ ขึ้นไป อ้าวโจรก่อนมาโจรก่อนก็ชอบนะครับโจรก่อนมาเลย โจรก่อนจะรับอีกแบบหนึ่งนะครับไม่เหมือน โจรหลังนะโจรหลังจะใช้มาตรฐานแต่โจรก่อน จะออกเป็นทรงกรรไกร บวกสามเหลี่ยม สามตัวเรียงนิดๆนะครับตัวนี้ นะครับเป็นทรงกรรไกร ตัวนี้ขึ้นมานี่ก็ขึ้นไปนี่ นะครับสามตัวเรียงกรรไกรนิดๆขึ้นมากินซิกแซกไปซิกแซกมา <coughs> ขึ้นไปทรงนี้ มานี่ ไปนี่ดีกว่า ยี่สิบสองมาสิบแปดโดนแย่สาม ตัวนี้ขึ้นมายี่สิบแปดยี่สิบสี่ เข้ามุมไปก่อน ขึ้นมานี่ ถ้าเราเดินยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าก่อน แล้วก็เดินสิบเอ็ด สิบหกเข้ากินเนาะ เข้ากินเพื่อให้เขาอุด นะครับ เพื่อให้เขาอุด อุดดิมันต้องอุดนะครับไม่อุดก็โดนกินสอง พออุดพออุดปุ๊บเราก็ยาวเลย นี่แหละครับแผนการเรา แผนการเรา พออุดปุ๊บก็ยาวเลยเข้าเข้ากิน เราก็เข้านี่นะครับเข้าไปนี่ก่อน กินตบเข้ามาตัวนี้ยึดเหมือนเดิม ตัวนี้แหย่ปุ๊บ เรากินไปทางนู้น เราจับ จับนี่ดีกว่าจับนี่ให้เข้ากินเลย นั่นแหละครับกินมา ให้กินอีกทีหนึ่ง เรียบร้อยครับผม มาถึงคู่ที่สามครับผมคู่ที่สาม ขึ้นไป ตัวนี้ทรงนี้อันตราย น่าจะเดินเป็นดีทีเดียวคนนี้ น่าจะเดินเป็นดีทีเดียวเป็นทรงดาวนะครับให้เราขึ้นแบบนี้ถ้าเป็นทรงดาว ถ้าเขาเข้ามาตัวนี้เราจะพุ่งหัวก็ได้นะครับถ้าใครเก่งพุ่งหัว ส่วนผมไม่ค่อยเก่งนะครับ <laughs> ผมเป็นหมากที่ เดินพุ่งหัวไม่ค่อยเป็นนะครับ ตัวนี้ก็รับนี่ ตัวนี้เขาเขาจะหาเสมอง่าย เราก็แย่ไปแต่เราไม่ไม่กินไปทางยี่ไปทางสิบเก้าผมกินไปทางยี่สิบ กินไปทางยี่สิบนะครับตัวนี้มานี่ ถ้ากินไปทางสิบเก้าก็เสมอง่ายเกินไป เอาแบบวัดดวงไปเลย ขึ้นไปนี่ เขาขึ้นมานู่น ขึ้นไปนี่ครับผม มานี่แล้วไปนี่ ขึ้นไป คู่นี้คู่สุดท้ายสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ คู่สุดท้ายคู่สุดท้าย ซ้อนท้ายขึ้นมาตัวนี้ ขึ้นไปครับผม เตรียมยิง ขึ้นไปแบบเตรียมยิง หยอดมาตัวนี้ ก็น่าจะออกแนวเสมอเลยครับแต่ว่าเสมอแบบยากๆหน่อย ดูว่าจะเสมอไหมหรือว่าเราจะแพ้ก็ไม่รู้นะ เอาละครับเขาต่อไว้แล้วทีนี้ เขาต่อไว้แล้ว เราต้องวัดดวงแล้วงานนี้ กินไปทางไหนดี กินไปทางหมายเลขเจ็ด ไป มาแล้ว น่าจะเสมอครับน่าจะเสมอ ก็กินคนละตัวก็จบข่าว เรียบร้อยครับเล่นง่ายๆดีคนนี้ <coughs> ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไป ปัดขวา ปัดขวาปัดขวาทีเด็ด <laughs> ไม่รู้ทีเด็ดหรือทีขาดนะครับ ไม่รู้ทีเด็ดหรือทีขาด ปัดขวาขึ้นมานี่ ขึ้นไปก็เหมือนคล้ายๆตัดหน้านี่แหละครับ คล้ายๆกับตัดหน้านี่แหละ ไปนี่ ขึ้นไปนู่น ไปนี่ ต่อพังทลายเข้ามาเหมือนดูไม่ดีไงไม่รู้เรา เหมือนดูไม่ดี <coughs> เหมือนจะดูไม่ดีนะครับ สามสองยี่สิบเจ็ด นั่นแหละมาแล้ว มาจริงๆด้วย สามสองยี่สิบเจ็ดนั่นมาแล้วเตรียมมาแทรกแล้ว ขึ้นไป แทรกเข้ากิน เราต้องต่อไม่งั้นเรียบร้อยนะครับ ไม่งั้นเราแพ้เร็วเลย เกมนี้เราน่าจะไม่รอดนะครับเราน่าจะไม่รอดเกมนี้ ขึ้นไปทรงนี้ ขึ้นไปตรงนั้นมาตรงนี้ ไปนู่นเลย คนนี้เล่นฝีมือมากนะครับสุดยอดเลย เสมอได้ถือว่าเป็นทุนนะครับเรา เสมอได้ถือว่าดีแล้ว <laughs> เขาฝีมือเหลือเกิน เย็บมานี่ก่อน ขึ้นมานี่ เสมอได้ถือว่าดีแล้วนะครับ มาใกล้ๆนี้ก่อนเผื่อได้ยิงสอง มาขวางทางไว้แล้วงานนี้ มานี่ ถอยมาใกล้ๆแถวนี้แหละ ไปจับที่เดิม ถ้าวนไปวนมาก็คงเป็นแต้มเสมอนะเนี่ย นะครับ ลงมานี่ก่อน มานี่ จับนี่ครับ เขาน่าจะวนติดชึ่งอยู่แถวนี้ นั่นแหละครับคนนี้เขาไม่ไปไหนเลย อ่ะวนมาอีกรอบหนึ่ง ผมมาหมายเลขสองดูสิ ลองมาหมายเลขสองดู อ่ะกินคนละตัวจ้อย กินคนละตัวจ้อย ไปนี่ ไล่กินเรา ไปนี่ เตรียมค่าฮอตเรา ไปนี่ ลงมานี่ เดินให้กินนี่แล้วเสียบมานี่ดีกว่า เสมออีกแล้วครับท่าน เสมออีกแล้ว อ่ะขอเสมอไปเรียบร้อยครับ อ้าวไม่ยอมให้เสมออีกทำไงล่ะสิไม่ยอมให้เสมอ จะทำยังไงโอ้ให้เดินเสมอเหรอ โอ้ยเนาะท่านเอ๋ย <laughs> ให้ผมเสียเหรียญฟรีๆ